คลิปนี้บังจะสอนวิธีการเปลี่ยนกระป๋องน้ำอัดลมให้เป็นแก้วน้ำเนียนๆนะครับ สูตรนี้เนี่ยไม่ต้องไปถูกับถนนให้มันมีรอยขีดข่วนจนบาดปากนะครับนี่สูตรนี้บังรับประกันความเนียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวิธีการก็คือเราจะใช้ครีมเนี่ยนะครับ ดึงห่วงมันออกไปแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะใช้ครีมแงะมันออกมาเบาๆแบบนี้ก่อนนะครับ วิธีนี้ต้องค่อยๆทำนะครับ ถ้าพลาดนิดเดียวคือเสียหายหมดเลยนะครับนี่ อ่าหลังจากมันอ้าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใช้ครีมเนี่ยบิดมันออกมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องทำขอบๆนะครับไอ้ตรงกลางไม่ต้องไปสนนะครับ ที่เราต้องโฟกัสแล้วก็ระวังเนี่ยคือตรงขอบมันนะครับ นี่บิดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกหมดนะครับ อ่าหลังจากหลุดออกไปหมดแล้วนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามีอลูมิเนียมสองชั้นตรงนี้นะครับนี่วิธีการคือเขาพับเข้าข้างในครับอ่าแล้ววิธีการแกะก็คือเราต้องใช้ครีมเนี่ย แงะมันออกมาแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้เราต้องอย่าให้โดนไอชิ้นในนะครับ ถ้าโดนชิ้นในถ้าชิ้นในฉีกไปด้วยเนี่ยเราต้องทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับ นี่ตอนนี้เราจะเปิดแค่ อ่า ขอบชั้นนอกนะครับ ชั้นในเป็นไปได้อย่าเอาไปแตะเลยนะครับนี่ต้องค่อยๆทำนะครับ ขั้นตอนนี้อ่าถ้าใครไม่มีครีมก็สามารถใช้ไฟแช็กดันมันก็ได้นะครับ ให้มันอ้าขึ้นมาแบบนี้ หลังจากขอบเปิดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป เราจะใช้ครีมหนีบมันแรงๆนะครับ แล้วก็ทำการงัดมันลงไปแบบนี้นะครับเนี่ยตั้งใจดูให้ดีนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องดึงลงล่างเท่านั้นครับ ถ้าหันข้างเนี่ยมันจะฉีกแล้วก็ต้องทิ้งครับอ่าหลังจากมันแยกออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือง่ายเลยครับอ่าถ้าได้แบบนี้ให้เราทำการตัดมันออกมานะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อ่ามันจะหลุดออกมาแบบนี้เลยครับ เมื่อหลุดออกแบบนี้แล้วก็ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับ อ่าหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆครับ ก็คือการดึงมันออกมาแบบนี้ครับอ่าสังเกตครับมันจะมีกาวปากเกนด้วยเดี๋ยวเราจะใช้แอลกอฮอล์ล้างนะครับ นี่ถ้าหากว่าเราอ้าไม่หมดมันก็จะติดแบบนี้เลยครับนี่เราต้องค่อยๆง้างออกมาแล้วก็ค่อยๆดึงลงนะครับอ่าเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สังเกตนะครับ ความเนียนของมันเนี่ยจะเนียนเหมือนฝากระป๋องน้ำอัดลมแบบทั่วไปเลยครับ เนียนไม่เนียนก็ดูเองนะครับ เดี๋ยวบางจะใช้นิ้วลูบให้ดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาดกาวตรงนี้นะครับอ่ากาวเนี่ยบางจะใช้แอลกอฮอล์จุ่มกับทิชชู่หรือว่าสำลีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการเช็ดมันออกมาแบบนี้ครับ หลังจากเช็ดกาวออกแล้วบางขอแนะนำให้ไปล้างกับสไลด์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับเนียนไม่เนียนก็ดูเอานะครับ